อันนี้น้ำพุครับน้ำพุจะท้าครับท้า Chan Cangelosi ครับผมนี่ท้าเล่นเชิงนะครับผม ตัวใหญ่เลยไม่กลัวครับ กลัวไม่สู้ <laughs> โอเค นี่ ถอดออกถอดออก อ่า นะ โอ้ย นี่เจอชาญนะครับ Chan Cangelosi ครับผมมาจากอิตาลีครับผม น้ำพุเอาเพิ่งออกจากป่ามาครับ เอ้ย อะไรนะนักวันอะไรนะคะ บอกอะไรพี่พูดอะไรนะ
พี่น้ำพุสู้
เฮ้ยเบียดไปเบียดไปเบียดไปพูดเบียดไปนี่ครับ โอ้ยโอ้ย อุ๊บ คนนี้ไม่ธรรมดาครับผมโอ้โห โดน
สวัสดีค่ะปู่ยัง
โอ้วันนี้บรรยากาศคึกคืนครับวันนี้คึกคืน
มาเดี๋ยวปู่ทิ้งให้เดี๋ยว
นี่บรรยากาศคึกคืนครับเรา
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตกมาจับเชือกไว้ด้วยจับเชือกไว้ด้วย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหโดนนี่โดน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 โอ้โหดอกนี้ ยังงงครับงงอยู่ครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ
อย่าเล่นมั่วดิปุ๊เล่นดีๆเลยมันต่อยจริงอ่ะมันจะได้เป็นมวย อย่าไปเล่นมั่วพอเขาเป็นมวยแล้วเล่นมันต่อยจริงเลย ปัดแล้วไปอะไรเงี้ย มาปัดไป อย่าไปเล่นมั่วเล่นมันต่อยเหมือนต่อยจริงเนี่ย ไม่เคย โยกไปเลย
นี่ครับ
โยกไปโยกไปโยกไป หาจังหวะโยกไปโยกไปปับ เขามวยซ้ายแล้วเขากาดซ้ายกับขวาลูกถนัดแล้วอะเตะขวาอย่างเดียวน่ะกาดซ้ายมาเตะแล้ว กาดซ้ายแล้วขวายาว ก้าวไว้ใกล้ๆขวายาวเอาดิดูเราขยับเข้ามาก็เตะเลย งั้นน่ะ อย่าไปเล่นมั่วมวยมันจะเก่งต้องเล่นเชิงเยอะๆเงี้ย เราอย่ามาเตะ
อะไรนะพี่ก้องมวยเราจะเก่งต้องอะไรนะครับ
มวยจะเก่งต้องขยันเล่นเชิง
เล่นเชิงเยอะๆนะครับ
เชิงเยอะๆถึงจะเก่ง
นี่ครับพี่ก้องธรณีบอกนะครับมวยจะเก่งเราต้องเล่นเชิงเยอะๆนะครับผม
อย่าไปกาดซ้ายเลยเราขวาอยู่แล้ว ไปกาดตามเขาทำไมอ่ะเรามวยขวาเราอย่าไปเปลี่ยนกาดเราแทงขวาอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อนพ่อนี่ก่อนแป๊บนึง
เอาขวายาว เลือกเอาเลือกเอา เลือกเอาป้าอย่างนั้นนะ โยกโยกแล้วขวายาว นั่นน่ะ เลือกเอาเลือกเอา เอาเกี่ยวแล้วเอา เนี่ย คนนี้เวลาเล่นเชิงก็เล่นกันมั่ว เวลาเล่นเชิงเล่นกันนะเรายืนมันต่อยจริงอะมวน ยืนโยกโยกขวา
อ่านี่ครับ
ใช่ไหมตอนนี้ให้เล่นเชิงกัน อะไรมันก็ไม่รู้ แล้วมันจะเก่งได้ไงวะ เราขึ้นไปมันจะเก่งเลย